นี่กำลังดู เอส เอ็ม เอส อยู่คุณโจมี เอสเอ็มเอส
ครับ
อะไรที่บอกว่าเป็นลิงก์ธนาคารธนาคารอะไรส่งมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ธนาคารไม่ส่งลิงก์แล้ว
เออเราก็ย้ำว่าธนาคารไม่ส่งลิงก์แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้ติดตามข่าวถูกไหมล่ะก็ไปกดลิงก์ปรากฏว่าพอกดลิงก์เสร็จสรรพของธนาคารไปอ่ะยกตัวอย่างของ
ครับ
K-Bank อย่างเงี้ยกดลิงก์ไปเงินหายออกจากบัญชีเพราะถูกรีโมทมาจากมิจฉาชีพล่าสุดเองคุณผู้ชมฮะตำรวจไซเบอร์เนี่ยสามารถไปจับกุมได้แล้วนะนี่บุกไปจับเลยฮะไอ้พวกแก๊งแก๊งที่มันสวมรอยเป็น
อืม
K-Bank กสิกรไทยนี่แหละฮะคุณผู้ชมแล้วชอบส่ง
อืม
เอส เอ็ม เอส ปลอมไปหลอกดูดเงินชาวบ้าน คุณผู้ชมฮะยึดของกลางได้เป็นจำนวนมากที่สำคัญคือไอ้เครื่องส่งสัญญาณเนี้ยมันส่งได้ครั้งละ สองหมื่น ครั้งหรือว่า สองหมื่น มือถือต่อวันนะ
โอ้โฮ สอง สองหมื่น เครื่องอะนะ
สองหมื่น เครื่องต่อวันนะคุณผู้ชมนะแล้วจับผู้ต้องหาได้หกคนอันเนี้ยให้จับได้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวการหลักนะ
ครับ ครับ
มันเป็นไอ้พวกขบวนการที่มันเป็นแบบมาทำงานในไทยอ่ะตัวการหลักมันอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
อื ม อา
เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับก็คือพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชา เมื่อวานท่านบอกเลยฮะ จับได้แถลงข่าว
อืม
และรูปแบบวิธีการคุณผู้ชมวิธีการมันง่ายแต่มันอันตรายสำหรับคนไทยคุณผู้ชมขอดูเครื่องใหญ่ๆหน่อยไอ้เครื่องใหญ่ๆที่คนร้ายเขาเอามายิงส่งสัญญาณเนี่ยเครื่องใหญ่ๆ เขาใช้ชื่อนี่นี่นี่เครื่องนี้ฮะเอาบาร์ลงให้หน่อยนะอ่านี่เครื่องนี้เขาใช้ชื่อว่าเครื่องจำลองสถานีฐาน เครื่องนี้จะเอาไปใส่ไว้ในรถ
ครับ
พอใส่ไว้ในรถเสร็จสับปั๊บก็ขับรถไปพอมันขับรถไปเสร็จสับไอ้เครื่องนี้มันจะมีหน้าที่ก็คือส่งสัญญาณไปยังมือถืออ่ะบ้านคุณโจอยู่แถวไหนรัชโยธินถูกไหมเอาเครื่องนี้พอมันผ่านไปแถวรัชโยธินมันจะส่งสัญญาณไปมือถือของคุณโจเลย
อา ครับ
ส่งเป็น เอส เอ็ม เอส ไปพ่อได้แม่ได้ทุกคนทุกคนที่อยู่แถวนั้นได้หมดแล้วจะเป็น
อืม
เอส เอ็ม เอส ของธนาคารบ้างหน่วยงานราชการบ้างบอกว่าท่านกำลังถูกแฮ็กระบบอยู่
อืม
มิฉะนั้นให้กดลิงก์นี้เพื่อเป็นการป้องกันคุณผู้ชมหลายคนก็หลงเชื่อฮะปรากฏว่าโดนดูดเงินกันเป็นทิวแถวเลยมีอะไรบ้างที่ส่งเข้าไปคุณผู้ชมฮะอ้างเป็นสถาบันการเงินบ้างกรมสรรพากรบ้างการไฟฟ้ากรมที่ดินอะไรต่างๆส่งเข้าไปมากมายและทีนี้คุณผู้ชมฮะปรากฏว่าพอส่งเข้าไปคุณผู้ชมหลายคนหลงเชื่อไปกดลิงก์ไง ไปกดลิงก์พอกดลิงก์เสร็จสับปั๊บมันจะถูกรีโมทมาจากแก๊งมิจฉาชีพ
อืม
มันรีโมทแล้วมันก็สั่งการต่างๆแล้วเราก็จะมีแอปพลิเคชันของธนาคารที่อยู่ในมือถือมันก็ไปกดแอปพลิเคชันนั้นแล้วมันก็ดูดเงินเราไปเลย
อา
คุณผู้ชมรู้ไหมความเสียหายเนี่ยประมาณสองร้อยล้านบาทนะฮะ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ในช่วงที่ผ่านมานะนี่นี่นี่เห็นไหม
ครับ
มันเอาเครื่องไปตั้งไว้ในรถแบบนี้ความเสียหายเยอะทีเดียวนะครับท่านผู้การไซเบอร์ท่านบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารแล้วก็หน่วยงานต่างๆเขาแจ้งเตือนไปแล้วนะว่าอย่ากดลิงก์แต่ก็ยังมีคนกดลิงก์แล้วรู้ไหมว่าแต่ละวันเนี่ยมีคนเนี่ยเชื่อไปเท่าไหร่
อืม
หนึ่งหมื่น สายต่อวันที่เข้าไปร้องเรียนกับตำรวจไซเบอร์นะครับ
ครับ
ทีนี้พอมันมีการร้องเรียนตำรวจก็สะกดรอยไปจนจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หกคนยึดรถสี่คันอุปกรณ์ส่งสัญญาณแล้วก็สถานีหลอกได้ห้าเครื่อง
อืม
โอ้ตกใจเลยอ่ะสถานีหนึ่งเครื่องส่งได้วันละประมาณ สองหมื่น ครั้ง
อ่า
ห้าคูณเข้าไปวันละแสนครั้งอะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเช้านี้เอามาเตือนเท่านี้ก่อนเพราะว่า
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวอาจจะไปฟังผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะว่า
อ่าถูกต้องครับ
เขาไปเสียรู้หรือว่าเขาไปหลงกลยังไงบ้างคุณผู้ชมครับแต่อันนี้ต้องเอามาเตือนเพราะว่ามีคนที่เดือดร้อนจากการเจอเอส
ครับ
เอ็ม เอส ปลอมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทุกวันนะครับ
เยอะมาก
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้